นะครับ เดี๋ยวเราไปดูปริมาณน้ำนะครับ ที่ได้ว่าได้ประมาณสักกี่ลิตรต่อนาทีนะครับ เราจะมีเครื่องวัดน้ำนะครับ เรามาดูปริมาณน้ำกันนะครับ ปริมาณน้ำตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าลิตรต่อหนึ่งนาทีนะครับ สองประมาณ สองคิวนะครับ ครับผมสวัสดีครับ จากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ครับผมวันนี้นะครับเราจะพามาชมในส่วนของการติดตั้งชุดปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มบาดาลขนาด สาม แรงม้าหรือ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ เราใช้ร่วมกับ แผงโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์ที่เป็นแบบรับแดดสองด้านนะครับจำนวน หก แผ่น หย่อนปั๊มไปที่ความลึก สามสิบสอง เมตร หรือ แปด ท่อน พี วี ซี นะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาเกือบจะบ่ายสามโมงนะครับ ประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆนะครับ สองโมงสี่สิบหกนาทีนะครับ บ่ายสองโมงสี่สิบหกนาที นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำกันนะครับ ตอนนี้ แดดก็ประมาณนี้นะครับ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยใสมากนะครับ นะครับหย่อนปั๊มไปที่ สามสิบสอง เมตร แนวดิ่งนะครับ ท่อขนาด สอง นิ้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่อง control กันนะครับ นะครับอันนั้นแท่งกาวนะครับ อันนี้เบรกเกอร์นะครับ อันนี้ต่อสายไฟสายไฟเบอร์สี่นะครับ ต่อไว้ห้าสิบเมตรนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้รอบมอเตอร์นะครับ หมุนที่ สามพัน สามร้อยสี่สิบสอง รอบนะครับ โวลต์นะครับ โวลต์จากแผงตอนนี้มาที่ สองร้อยสี่สิบหก โวลต์ กระแสนะครับ กินกระแสอยู่ประมาณ แปด แอมป์นะครับ เจ็ดจุดแปด ถึง แปด แอมป์นะครับ ขึ้นอยู่กับแดดนะครับ ตอนนี้วัตต์นะครับ ที่ตัวปั๊มกินได้ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ วัตต์จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู แผงกันนะครับ แผงตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นแบรนด์เทเลซันนะครับ ขนาด ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์ บริเวณที่เรามาติดตั้งนะครับ จะเป็น ไร่อ้อยนะครับ นี่นะครับกลางไร่อ้อยเลยอ้อยนี้ก็คือตัดไปแล้วนะครับ นี้ลูกค้าก็จะให้น้ำนะครับ โดยผ่านระบบน้ำหยดนะครับตอนนี้กำลังเริ่มจะเรียงท่อนะครับ นี่เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ก็คืออัดตรง นะครับจากปั๊มเนี่ยอัดตรง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูปริมาณน้ำนะครับที่ได้ว่าได้ประมาณสักกี่ลิตรต่อนาทีนะครับ เราจะมีเครื่องวัดน้ำนะครับ นี่นะครับ เรามาดูปริมาณน้ำกันนะครับ ปริมาณน้ำตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าลิตรต่อหนึ่งนาทีนะครับ หกสิบสองประมาณ สองคิวนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราใช้ เครื่องวัดวัดกันให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาทีเดี๋ยวเรามาดู รอบหนึ่งนะครับ ที่หน้าจอนะครับตอนนี้ วัตต์มาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ มอเตอร์หมุนอยู่ สามพันสามร้อย รอบโดยประมาณนะครับ โวลต์ อินอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก โวลต์นะครับกระแสนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปด ถึง แปด แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็น surge นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับตัวนี้ก็เป็นสายไฟ เวลาเราต่อสายไฟนะครับเราก็จะเข้าหางปลาเข้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อให้ตรงสีนะครับในกรณีลูกค้าจะย้ายบ่อหรือจะเปลี่ยนที่ติดตั้งนะครับสามารถต่อสายไฟตามสีได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับชุดปั๊มบาดาล โซลาร์เซลล์นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านกวงฮวดมอเตอร์ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งทางร้านนะครับมีบริการ ประกอบจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีบริการติดตั้งนะครับในเขตพื้นที่ที่ใกล้กับร้านนะครับเราจะ ไม่ไปติดตั้ง ในจุดที่ไกลจากร้านมากนะครับก็ สักไม่เกินสัก ห้าหกสิบ กิโลเมตรจากร้านนะครับเพื่อที่จะสามารถดูแลลูกค้าได้นะครับบางครั้งเราไปติดตั้งไกลๆเนี่ยเรา ไม่สามารถไปดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงนะครับ เราก็จะเน้นที่ลูกค้าอยู่ใกล้ๆนะครับหรือลูกค้าสามารถมาสั่งซื้อสินค้าที่หน้าร้านได้นะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ บ่อบาดาลลูกค้านะครับบ่อนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเลิงทุ่ม อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ น้ำก็แรงประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ หล่อเสานะครับ ก็คือ ลงฐานของเสานะครับ โดยการเทปูนนะครับ ผสมปูนเทที่ฐานนะครับ ตัวเหล็กนะครับ เป็นเหล็กกาวไนท์นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ตัวปั๊มนะครับ มีรับประกันสินค้าหนึ่งปีเต็มนะครับ ส่วนตัวแผงนะครับ รับประกันไฟออก ยี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งจริงๆแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ถ้าระยะยาวๆนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ในกรณีแบบพื้นที่ตรงนี้ของลูกค้านะครับ ก็คือไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมครับ เนี่ยเราสังเกตดูนะครับ นี่อยู่กลางไร่กลางป่านะครับ เนี่ยไฟฟ้าอยู่ไกลมาก ซึ่งเขาอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ ถ้าจะเดินเข้ามาเนี่ย ซึ่งใช้ค่าใช้จ่าย พอสมควรนะครับ แต่ถึงเดินเข้ามาได้นะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเจอก็คือ ไฟตกนะครับ เรามาใช้ไฟไฟกับปั๊ม เอ ซี เนี่ย กระแสไฟไม่พอนะครับ เนื่องจากไกลหม้อนะครับ ก็คือไกลหม้อแปลงนะครับทำให้ไฟเนี่ยที่มาถึงไร่ณบริเวณตรงเนี้ยครับ ไม่พอไฟตก ทำให้ submerse เอ ซี ของลูกค้าเนี่ยครับ มีปัญหาหลายตัวมากนะครับ submerse ก็ไม่ทน submerse ก็เสียบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็เลยตัดสินใจนะครับ ในการใช้ ชุดปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์แทนนะครับ ก็คือข้อดีคือประหยัดระยะยาวนะครับ เราก็อาจจะมีการลงทุนที่สูงนิดนึงนะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เนื่องจากตัวปั๊มตัวแผงเนี่ย มีอายุการใช้งานหลายปีนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่ใช้ไฟฟ้าแล้วจะมาสูบกันเยอะๆเนี่ย ค่าไฟเดือนหนึ่ง สามสี่พันนะครับ ซึ่งไม่กี่เดือนนะครับ เราก็ได้ค่าชุดปั๊มชุดแผงโซลาร์เซลล์ไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางร้านนะครับ มีบริการให้คำปรึกษานะครับ ในกรณีที่ลูกค้าไม่รู้นะครับ ลูกค้าบอกว่าลูกค้าต้องการไปลงบ่อบาดาลความลึกเท่าไหร่ สเปคแบบไหนนะครับ สามารถปรึกษาสอบถามทางร้านได้นะครับ เราก็จะให้คำแนะนำนะครับ ว่าควรจะลงปั๊มรุ่นไหน นะครับ ใช้ แผงรุ่นไหนนะครับ ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่สภาพน้ำของแต่ละบ่อของลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านกงฮวดมอเตอร์ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หก เจ็ด ศูนย์ แปด แปด สาม หก หก สาม สอง ห้า ห้า ครับผม ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ